สวัสดีค่ะ งานดอกไม้อาทิตย์นี้ค่ะ ก็จัดไปขายไปเหมือนเดิมนะคะ สนใจโปรแกรมป้ายพวงหรีดก็สอบถามแล้วก็ทักทายกันมาได้นะคะ หัวใจสำคัญที่สุดนะคะ ป้ายพวงหรีด กรอบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนก็นี่เลยปริ้นออกมาได้สวยๆเลยค่ะ อาทิตย์นี้ก็ขายก็เกือบทุกวันนะคะ ก็เรื่อยๆเนาะ ร้านค้าก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งทำงานแล้วก็ทำงานประจำก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตงานดอกไม้ในช่วงของอาทิตย์นี้กันค่ะ เช้านี้น้ำท่วมแล้วค่ะทุกคน นี่เลยน้ำขึ้นเยอะเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็นี่เลย เจอสิ่งนี้นะคะ อันนี้ยังแบบเริ่มลดไปนิดนึงละ ตอนเช้าๆ ตอนเช้ามืดนี่คือแบบเยอะกว่านี้นะคะ ช่วงนี้ก็นี่เลย น้ำขังรอบบ้านเลยค่ะทุกคน ก็ลุ้นกันอยู่จะท่วมขึ้นสูงไหม แต่ตอนนี้ก็ฝนเริ่มหยุดก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปตรงที่เล้าไก่ของเรานะคะ ก็จะมีลำเหมืองสองเส้นเนาะ เท่าที่เคยลงให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็ลำเหมืองมันก็ล้นเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดพวกดินพวกหญ้าอะไรเงี้ย แล้วก็หลังบ้านจะมีลำเหมืองอีกหนึ่งเส้นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาแบบปริ่มๆ ใกล้จะถึงเล้าไก่ น้องไก่ก็ยังอยู่ได้อยู่นะคะทุกคน นี่เลย ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่โตแล้วนะคะ นี่หน้าเล้าไก่เกือบแล้วค่ะ ก็ฤดูฝนเนาะ ทำยังไงได้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สู้ๆกันไป ดีที่น้ำไม่ได้เข้าบ้านก็ดีแล้วเนาะ นี่เลย เป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะ
ในบ้านของเรานี่เลย ว้าว ท่วมตึงเลยค่ะทุกคน น้ำนะคะไหลมาจากลำเหมือง ตอนเช้านี่คือเยอะกว่านี้ แล้วก็ไหลเข้าวัดที่ประตูวัด แล้วตอนนี้ด้านหน้าร้านของเราก็นี่เลย เปียกปอนไปด้วยน้ำ
ค่ะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วก็ทำงานต่อเลยค่ะ วันนี้ก็จัดดอกไม้ยาวๆกันไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จัดไปขายไปค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ขายได้พวง 2 พวง 3 พวงบ้างในแต่ละวันนะคะ ก็ขายไปเรื่อยๆ ก็จัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ดอกไม้อุปกรณ์โปรแกรมต่างๆ ก็ยังมีให้บริการเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สนใจก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ก็รับชมการจัดยาวๆไปนะคะ อาจจะไม่ค่อยละเอียด เพียงแต่ให้ดูรูปแบบหรือว่าสีเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เข้าเส้นชัยไปแล้วเจ้า